เพราะว่าแกบอกจะตายหกเดือนแต่ว่า ทางตำรวจบอกว่าแกจะติดคุกยี่สิบปีอยู่ได้ยี่สิบปี ไม่ธรรมดา เขาบอก โยมคนนี้คิดผิดหรือเปล่า คำนวณผิดหรือเปล่า หมอบอกว่าอยู่ได้หกเดือน ฆ่าเขาตายไปตำรวจว่าคุณติดคุกยี่สิบปีดีใจเลยว่าฉันจะอยู่ได้อีกยี่สิบปี ตำรวจให้ให้มากกว่าหมอ หมอได้หกเดือน อาจารย์พระครูในยุคเดียวกันอาตมาก็ป่วยนะท่านก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ท่านหนักกว่าอาตมาอีก ไอซียูสิบห้าวันไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ตายตายมาสิบเอ็ดวัน ถ้าเล่ามันยาวเลยไม่เล่า
เพราะฉะนั้น คือ เนาะคือทุกอย่างมัน มันเขาเรียกอะไรมันมี มันมีทั้งทั้งดาวลงที่มันก็ดีขึ้นนี่คือชีวิตมันเป็นเสน่ห์ของชีวิต คนเรามันก็มีอย่างเงี้ยมีขึ้นมีลง ชีวิตก็มีขึ้นมีลง เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นการขึ้นหรือลงนี่แหละ ขึ้นหรือลงนี่แหละจะใช้ธรรมะก็ช่วงเวลานี้แหละ ใช่ไหม จะใช้ธรรมะก็ ถ้าถ้าเราในขณะที่เราขาขึ้นไม่ใช่ขึ้นหน้าผากนะ ขาขาขึ้นหมายถึงว่าชีวิตกำลังรุ่งโรจน์ ยามขาขึ้นเขาบอกยามขาขึ้น คือเวลาทำอะไรก็ขึ้นขึ้นขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยนะเขาบอกแกอย่าอย่าอย่าเหลิงอย่าดีใจมากเกินไป นะ เพราะมันจะมีขาลงอยู่ มันจะต้องมีขาลง เขาจึงบอกว่าอะไร ยามขาขึ้น รู้เท่าอย่าเมาหลง ยามขาลง ปลงวางอย่างคงที่ ให้รู้แพ้รู้ชนะ และปราณี ในโลกนี้ มีได้ กับเสีย อย่าเพลียใจ มีได้กับเสียนี่แหละคนจะทุกข์ก็ตอนได้หรือเสียนี่แหละใช่ไหม แต่วันนี้เราดีใจก่อนว่าเราจะได้ ใช่ไหมครับอาจารย์ครับก็ตั้งรอแล้วเนี่ย เขาเรียกว่า เพิ่มบุญเนาะ ทางวัดก็ได้ปัจจัยมาทำนุบำรุงพระศาสนาเรา นะบุญกุศลก็เกิดขึ้น บุญกุศลมันก็เกิดได้สามทาง คือหนึ่งด้วยคำพูดใช่ไหม สองด้วย การกระทำ สามด้วยจิตใจ นะถ้าวันนี้ถ้าเราบอกว่าโอ้ คิดทำบุญแล้วว่างั้นได้บุญแล้วนะ <laughs> มันก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันต้องครบองค์ประกอบทั้งกายวาจาและก็ใจ กาย นะก็คือสิ่งที่เราน้อมนำมาวันนี้ใจก็คือใจที่พร้อมที่จะเสียสละแบ่งปัน วาจาเราก็จะได้เปล่งอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น นะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เพื่อที่จะก่อให้เกิดเกื้อกูลในประโยชน์ส่วนรวมของพวกเราเนาะ สร้างห้องน้ำห้องสุขา อันนี้กองห้องน้ำสุขาคนนี้กองลูกนิมิต นิมิตทันใจอันนี้ทันใจทันอกทันใจ <laughs> ดังนั้นลูกนิมิต ประจำ ประจำบัณฑิตตรงนี้บัณฑิต
พระอาจารย์ห้องน้ำห้องสุขา
นะ
คุณเอียดโอเคฝากมา
เออเอามารับเลยรับเลยท่านอาจารย์รับเลยครับรีบรับเลย
เอ่อร้านอาหารที่โอเคนะท่านที่เราเคยไปนั่ง
อ่าคุณโยมละเอียดติมรรำสาธุ รวมครับรวมที่ห้องนี้อ่า มาฉันที่ห้องนี้ ในวันงานพระสงฆ์สองร้อยรูปใช่ไหม แต่อยู่ที่นู่น ร้อยเจ็ดสิบรูปอยู่ที่นู่นสามสิบรูปมาฉันที่ห้องนี้แหละ แล้วก็ห้องน้ำห้องสุขาท่านจะต้องมาใช้ที่นี่ เพื่อจะอาตมาจะรายงาน security เขาเนี่ยนะว่าสมเด็จจะมาฉันที่นี่พระเถระผู้ใหญ่จะมาอยู่ที่นี่และให้ท่านอยู่ในห้องนี้เพื่อจะอารักขาได้ง่าย ก็ใช้ห้องน้ำห้องสุขาผิวพรรณสวยสุขภาพดี เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย <laughs> จริงๆ เออ มันมีอดีตมาแล้วแต่ว่าให้รู้ว่ามันเป็นอันนี้มีอานิสงส์เนาะเราทำแล้วก็จะได้อานิสงส์เอาละ เราจะได้ทอดผ้าป่าแล้วก็ถวายลูกนิมิตไปพร้อมๆกัน ขอเชิญคุณญาติคุณโยมทั้งหลายได้ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ